ท่านเคยกังวลไหมว่าวันหนึ่งเมื่ออายุ 60 65 70 ปีแล้วจะเป็นอย่างไร เงินจะพอใช้ไหม จะต้องพึ่งพาลูกหลานมากแค่ไหน และถ้าวันนั้นมาถึงแล้ว เราไม่มีเงินบำนาญไม่มีเงินเก็บจะทำอย่างไร คำถามเหล่านี้อาจทำให้หลายท่านรู้สึกกังวล แต่วันนี้ดิฉันอยากแบ่งปันประสบการณ์จริงของคนที่ผ่านสถานการณ์นี้มาแล้ว และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมีศักดิ์ศรี โดยไม่ต้องเป็นภาระให้ใคร เพราะความจริงคือการเตรียมตัวไม่ได้สายเกินไป และยังมีหลายวิธีที่เราสามารถพึ่งพาตนเองได้แม้จะอายุ 70 ปีแล้วก็ตาม 7 วิธีเลี้ยงตัวเองเมื่อสูงอายุ 1. ปรับเปลี่ยนทักษะเดิมให้สร้างรายได้ ทักษะที่เราสั่งสมมาตลอดชีวิต สามารถนำมาต่อยอดสร้างรายได้ได้เสมอ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ ยกตัวอย่างจากชีวิตจริง คุณยายวัย 68 ปีที่ชอบทำอาหารเปิดสอนทำอาหารไทยให้คนต่างชาติผ่านออนไลน์แค่เดือนละ 4-5 ครั้งมีรายได้ 8,000 ถึง 10,000 บาท คุณลุงวัย 72 ปีอดีตช่างไม้รับซ่อมเฟอร์นิเจอร์เก่าตามบ้านสร้างรายได้ 10,000 15,000 บาทต่อเดือน คุณป้าวัย 65 ปีรับจ้างดูแลต้นไม้ทำสวนตามบ้านในหมู่บ้านสัปดาห์ละ 2-3 วันมีรายได้ 6000 9000 บาทต่อเดือน เคล็ดลับสำคัญ สำรวจว่าตัวเองมีความรู้หรือความชำนาญอะไรแล้วมองหาโอกาสรอบตัวอาจเริ่มจากคนรู้จักชุมชนหรือเพื่อนบ้าน 2. ค้นหาอาชีพที่เหมาะกับวัยสูงอายุ อายุไม่ใช่อุปสรรคหากเรารู้จักเลือกงานที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายและประสบการณ์ของเรา งานที่เหมาะกับผู้สูงอายุ พี่เลี้ยงเด็กบางเวลา ที่ปรึกษาอาชีพที่เคยทำ งานฝีมือขายออนไลน์ สอนพิเศษตามความถนัด ภาษาดนตรีงานฝีมือ รับจ้างดูแลบ้านหรือสัตว์เลี้ยงเมื่อเจ้าของไม่อยู่ ตัวอย่างจริง คุณแม่วัย 75 ปีรับดูแลเด็กอนุบาลหลังเลิกเรียนที่บ้านตนเองจากเพื่อนบ้าน 3 ครอบครัวเก็บค่าดูแลรายชั่วโมงมีรายได้เดือนละกว่า 12,000 บาท โดยไม่ต้องเดินทาง 3. ใช้ทรัพย์สินที่มีสร้างรายได้ ทรัพย์สินทุกอย่างมีมูลค่าแม้แต่บ้านที่เราอยู่อาศัยก็สามารถสร้างรายได้ได้ วิธีใช้ทรัพย์สินสร้างรายได้ ปล่อยเช่าห้องว่างในบ้าน แบ่งพื้นที่ดินทำการเกษตรขนาดเล็ก เปิดบ้านเป็นโฮมสเตย์ ให้เช่าพื้นที่จอดรถ ปลูกผักในที่ดินขายตลาดชุมชน กรณีศึกษา คุณตาวัย 73 ปีแบ่งพื้นที่บ้านหนึ่งห้องให้นักศึกษาเช่าได้รายได้ 4,000 บาทต่อเดือน และยังมีคนช่วยดูแลยามเจ็บป่วย 4. ลดรายจ่ายเพิ่มความพอเพียง การมีรายได้เพียงอย่างเดียวไม่พอ การรู้จักใช้ชีวิตอย่างพอเพียงคือกุญแจสำคัญที่ทำให้เราพึ่งพาตนเองได้ เทคนิคลดรายจ่าย ปลูกผักสวนครัวริมรั้วลดค่าอาหาร ทำอาหารเองแทนการซื้อสำเร็จรูป ใช้สิทธิผู้สูงอายุให้เป็นประโยชน์ รถเมล์ฟรีบริการสุขภาพ แลกเปลี่ยนสิ่งของหรือบริการกับเพื่อนบ้าน ซ่อมแซมของใช้แทนการซื้อใหม่ ตัวอย่างจากชีวิตจริง คุณป้าวัย 69 ปีลดค่าอาหารจาก 6,000 บาทเหลือเพียง 3,000 บาทต่อเดือนด้วยการปลูกผัก และทำอาหารง่ายๆเองทุกมื้อ 5. สร้างเครือข่ายช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในวัยสูงอายุเราอาจไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิม แต่การมีเพื่อนและเครือข่ายที่ช่วยเหลือกันทำให้เราไม่ต้องพึ่งพาลูกหลาน วิธีสร้างเครือข่าย เข้าร่วมชมรมผู้สูงอายุในชุมชน แลกเปลี่ยนความช่วยเหลือกับเพื่อนบ้าน รวมกลุ่มซื้อของใช้วัวอาหารแห้งในปริมาณมากแบ่งกันใช้ สร้างกลุ่มแบ่งปันข้อมูลสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ ตัวอย่างความสำเร็จ ชุมชนผู้สูงอายุในจังหวัดเชียงราย 12 คนรวมกลุ่มกันซื้อของใช้จำเป็นแบ่งหน้าที่ดูแลกัน และช่วยพาไปโรงพยาบาลเมื่อเจ็บป่วย โดยไม่ต้องรบกวนลูกหลาน 6. ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ อย่ากลัวเทคโนโลยี แม้เราจะอายุมากแล้ว การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้เราพึ่งพาตนเองได้ดีขึ้น เทคโนโลยีที่ช่วยผู้สูงอายุ แอปพลิเคชันเรียกรถ Grab Bolt การสั่งอาหารและของใช้ออนไลน์ การโอนเงินผ่านมือถือ แอปขายของมือสอง ช่องทางหารายได้ออนไลน์ง่ายๆ กรณีตัวอย่าง คุณลุงวัย 77 ปีเรียนรู้การใช้ Facebook Live ขายสมุนไพรที่ปลูกเองมีรายได้เดือนละ 5,000 ถึง 8,000 บาท 7. ใช้สิทธิ์และสวัสดิการรัฐให้เต็มที่ รัฐมีสวัสดิการมากมายสำหรับผู้สูงอายุ แต่หลายคนไม่รู้หรือไม่ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ สิทธิประโยชน์ที่ควรรู้ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สิทธิรักษาพยาบาลฟรี โครงการที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุ การฝึกอาชีพฟรี สิทธิลดหย่อนภาษีสำหรับผู้สูงอายุ ตัวอย่างผู้ใช้สิทธิ์ คุณป้าวัย 71 ปีเข้าร่วมโครงการฝึกอาชีพของสำนักพัฒนาสังคม ได้เรียนรู้การทำขนมไทยขายสร้างรายได้เสริมอีกเดือนละ 4,000 ถึง 6,000 บาท การวางแผนและเริ่มต้น ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นพึ่งพาตนเอง ขั้นตอนง่ายๆในการเริ่มต้น สำรวจทักษะและทรัพย์สินที่มี ตั้งเป้าหมายรายได้ที่ต้องการต่อเดือน เลือก 2-3 วิธีจากที่แนะนำที่คิดว่าเหมาะกับตนเอง เริ่มต้นทีละเล็กทีละน้อย ขยายช่องทางเมื่อพร้อม บทสรุป การพึ่งพาตนเองในวัยสูงอายุ เป็นเรื่องที่ทำได้จริงหลายคนทำสำเร็จ และคุณก็ทำได้เช่นกัน สิ่งสำคัญที่สุดคือการเริ่มต้นวันนี้ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่อย่าปล่อยให้ความกลัว หรือข้อจำกัดทางอายุมาหยุดเราไว้ หากเราเริ่มลงมือทำตามวิธีที่แนะนำไม่เพียงแต่จะมีรายได้เพียงพอ แต่ยังจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่ามีศักดิ์ศรี และมีความสุขในบั้นปลายชีวิต โดยไม่ต้องพึ่งพาลูกหลานอีกด้วย ขอขอบคุณที่รับฟังและหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่าน